สิบห้า กุมภาปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่ สี่สิบ ขอต้อนรับบรรดาท่านผู้ชมนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านฮะ เข้าสู่ช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณพบกันวันนี้เป็น อี พี ปอปามาขายเหรียญท่านผู้ชมฮะ วันที่ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญผู้ขายเหรียญหรือว่านัก บรรดาชาวคอมเมนต์ทั้งท่านหญิงท่านชายไม่ว่าจะเป็นนักสะสมเดิมๆหรือว่านักสะสมหน้าใหม่ๆที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของปอปาอยู่ในขณะนี้ นี่คือรายการเหรียญที่ช่องของปอปานำมาแบ่งปันฮะ นี่คือรายการเหรียญที่ช่องของปอปานำมาแบ่งปันอ่ะท่านผู้ชมฮะดูภาพมุมสูงมุมกว้างมุมไกลอาจจะมองไม่รู้เรื่องแต่ว่าปอปานั้นพยายามจะ ซูมภาพว่านี่คือเหรียญทั้งหมดที่ปอปานำมาแบ่งปันเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมฮะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีหลายรายการปอปาอาจจะไปเร็วนิดนึงใครดูแล้วไม่เข้าใจรีคลิปกลับไปดูอีกรอบหรือหลายๆรอบท้ายที่สุดก็ลองไปคุยกับน้องแอดมินดู ท่านผู้ชมฮะ รายการแรกปอปาเปิดก่อนเลยนะฮะนี่คือเหรียญ สภาพค่อนข้างจะไม่สวยเอาซะเลยท่านผู้ชมฮะเอาสังเกตดูเอานะฮะ นี่คืออ่าเป็นเหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบอ่ะจะมาค้าเขาอยู่กับเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้ว วัดพระแก้วจะมีน้อยกว่าก็คือท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวฟังปอปาบรรยายนิดนึงฮะรายละเอียดความเข้าใจเป็นเหรียญที่นักสะสมนั้นส่งติดมากับเหรียญที่เขาเคยส่งอันนี้สภาพไม่สวยปอปาคัดออกนะฮะปอปาคัดออก ปอปาไม่ได้ไปรวมขายกับ อี พี อ่าของดีๆนะฮะท่านผู้ชมนะเป็นสภาพที่ต้องคัดออกเพราะเขาไม่สวย นานวันฮะท่านผู้ชมฮะจากวันเป็นเดือนเดือนเป็นปีฮะ รู้สึกว่าปอปาก็มาเล็งเห็นว่าเก็บไว้ทำไมเอ่ยนะเพราะว่าเก็บไว้กับปอปาก็จะไม่มีประโยชน์อะไรฉะนั้นปอปาเลย เอาเอามาแบ่งให้นักสะสมท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ฮะสภาพอย่างเงี้ยขอบบิ่นด้วยสภาพไม่คมชัดด้วยอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ ผิวก็มีขรุขระด้วยนึกออกไหมปอปาบอกเนี่ย <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะ นะ อ่าท่านผู้ชมฮะก็คือใครอยากได้ปอปาให้ไปเท่าหน้าเหรียญเลยนะคือฟังปอปานิดนึงนะปอปาไม่ได้ว่าเออหาของไม่ดีมาขายกำไรปอปาให้เท่าหน้าเหรียญเลยฮะตามที่จริงเวลานักสะสมส่งมากับเหรียญเหรียญแบบนี้แต่เป็นสภาพดีใช่ไหมฮะผ่านใช้สภาพดีปอปาก็ไปขายทำกำไรก็เข้าใจเนาะแต่สภาพนี้ปอปาคัดออก นานเข้านานเข้าก็มีหลายเหรียญอ่าปอปาเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรปอปาให้ไปเลยฮะราคาเท่าหน้าเหรียญท่านผู้ชมฮะปอปาเข้าใจว่านักสะสมคงจะจะไม่เอาไปสะสมแต่ว่าเผื่อบางครั้ง บังเอิญมีพ่อค้าแม่ขายเนาะที่ดูอยู่นะถ้าถ้ายังไงก็คิดว่าสภาพเนี่ยท่านเอาไปได้นะ นะท่านผู้ชมฮะนะอ่ะอยู่กับปอปาก็ไม่มีประโยชน์อันใดท่านผู้ชมฮะเผื่อไปตกมือคนอื่นแล้วหากท่านไปทำประโยชน์ได้มากกว่าอ่าราคาหน้าหน้าเหรียญหนึ่งบาทที่ปอปาส่งให้ก็มาเอาไปนะฮะจะเป็นใครก็ได้นะจะคิดว่าเอาไปคัดแยกลองดูว่าขายได้เกินราคาหนึ่งบาทอ่ะท่านผู้ชมฮะปอปาขายอ่าให้ไปขอทุนทุนหน้าเหรียญฮะนะขาดทุนไปแล้วแหละปอปาตอนซื้อมาก็ราคาสูงกว่าหนึ่งบาทอยู่แล้วปอปาให้ไปในราคาหนึ่งบาทเท่าทุนฮะไม่ขออะไรเลยนะ ไม่ขออะไรเลยฮะขอแค่หน้าเหรียญคืนโอเคไหมฮะย้ำนะว่าเป็นสภาพเหรียญแย่นะท่านผู้ชมนะสภาพเขาไม่สวยแบบนี้นะอ่ะดูเอานะโอ้ดูเอานะฮะ ก็บางเหรียญก็จะพอไหวนะบางเหรียญก็เป็นสภาพแย่อ่ะปอปาบรรยายแบบนี้แล้วปอปาก็จะสบายใจหากมีใครเอาไปโอเคเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเหรียญห้าบาทคุดเฉียงก็เช่นเดียวกันสภาพก็แบบนี้ด้านบนแถวบนนั้นเป็นปีสองศูนย์ สองพันห้าร้อยยี่สิบด้านล่างเป็นสองพันห้าร้อยยี่สิบสองอ่ะใช่ไหมท่านผู้ชมฮะปอปาวางผิดไหมอ่ะด้านล่างเป็นปียี่สิบฮะ <laughs> ด้านบนเป็นปียี่สิบสองก็เป็นเหรียญที่ถูกนักสะสมส่งมาฮะครบขวบปีก็มีกันประมาณนี้ท่านผู้ชมที่ปอปาทำรายการมาอ่ะเดี๋ยวปอปา ลากภาพให้ดูเนี่ยเหรียญเขาประมาณแบบนี้ท่านผู้ชมฮะขอบบิ่นสภาพไม่สวยประมาณนี้ดูเอาฮะนะดูเอา นะแต่ก็ยังยืนยันเหมือนข้อด้านบนอ่ะใครรับได้ฮะนะใครรับได้ นะตอนปอปาซื้อมาก็เหรียญละสิบกว่าบาทนะเอาใครอยากได้ฮะ เขาเป็นสภาพอย่างที่บอกเหมือนเหรียญด้านบนเลยนะข้อมูลเดียวกันเลยรูปแบบเดียวกันเลยสภาพเดียวกันเลย ปอปาขอเหรียญละเก้าบาทฮะนะ ขอเหรียญละเก้าบาทสำหรับคุดเฉียงคุดขนาดใหญ่ชนิดราคาห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองกับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบอ่ะประมาณเนี้ยเดี๋ยวปอปาไล่ภาพให้ดู ท่านผู้ชมฮะเข้าใจปอปานิดหนึ่งเนาะอยู่กับปอปาก็ไม่ได้ไม่ได้มีประโยชน์อันใดฮะนะ เพราะปอปาคัดออกแล้วไงท่านผู้ชมฮะนะปอปาก็ยอมขาดทุนไงแต่ว่าก็ช่างเลยท่านผู้ชมเพราะว่าเราจะส่งต่อให้นักสะสมสายตรงเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะฉะนั้นเหรียญแบบนี้ก็ต้องถูกคัดแยกออกมาไว้ต่างหากแล้วก็ มามีวันนี้เกิดขึ้นหากใครรับได้นะเหรียญละเก้าบาทอ่ะ เราจบของที่ถูกคัดแยกออกไปละนะจบแล้วนะฮะท่านผู้ชมมีสอง สองรายการตรงนี้ อ่ะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสภาพผ่านการใช้งานนะฮะเป็นสภาพปกติธรรมดาผ่านการใช้งานนะโอเคไหมฮะอ่ะเหรียญละสิบสามบาทเหรียญละสิบสามบาทเรามีกันอยู่แค่ประมาณปานนี้นะฮะอ่ะ เหรียญละสิบสามบาทหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะลงมาอีกแถวหนึ่งจะเป็นเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญละ เหรียญละหกบาทท่านผู้ชมฮะเหรียญละหกบาทอ่ะก็ลองซื้อไปเก็บสะสมกันดูนะฮะสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองบาทสีทอง จบจากสองบาทสีทองปีห้าหนึ่งเรามาดูฮะสองบาทสีขาวปี ห้าสิบเรามีกันอยู่ไม่กี่เหรียญเองท่านผู้ชมฮะเอาเหรียญละสิบบาท เนาะเราไปเร็วเลยนะฮะหลายรายการแล้วท่านผู้ชมฮะนี่ปีห้าสามปอปาได้มีมาสองเหรียญเองอ่ะใครอยากได้นะอันนี้ปอปาไม่ได้รับซื้อนะฮะนะ ให้เด็กๆข้างบ้านหารายได้ส่วนตัว <laughs> ให้มันนั่งคัดแยกเหรียญให้ลูกหลานท่านผู้ชมฮะอ่ะใครมีมาบอกมาให้ปอปานะมาให้ลุงให้นะเอออะไรประมาณบอกลูกหลานไปเอาเหรียญละเจ็ดบาทฮะสนับสนุนเด็กท่านผู้ชมฮะแต่ปอปาไม่ได้รับซื้อนะฮะซื้อมาไม่ได้นะฮะราคาขนาดนี้เนาะ อ่ะโอเคไหม รอให้ราคาเขาสูงๆก่อนเนาะค่อยรับซื้อกันนะจะบอกรับซื้อไปห้าบาทห้าสิบท่านก็จะว่าปอปาดูถูกเหรียญอีกเออเอาอย่าเพิ่งรับซื้อเลยนะให้ลูกหลานปอปาหามาแบ่งให้ปอปาให้เด็กๆเขามีรายได้ไปเถอะเนาะโอเคไหมฮะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญสองบาทหมุนเวียนที่ปอปาเคยทำครบทุกปีพศเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะเริ่มจากปีสี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดไล่มาจนจบที่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบชุดนี้เก้าสิบบาทฮะเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานบางเหรียญก็มีน้ำเงาจับอยู่ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นสภาพผ่านการใช้งานเนาะชุดละเก้าสิบบาทโอเคไหมอ่ะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญสิบบาทสองสีท่านผู้ชมฮะอันนี้สองพระองค์แต่ปะปาจับมาใส่ให้ครบสิบห้าวาระไม่ซ้ำเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานก็มีแล้วก็ผ่านการใช้งานก็มีแต่หนักมากไปทางที่เหรียญไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะก็มีหลายเหรียญอ่ะมีสองพระองค์อยู่สามเหรียญประปาจับมาใส่ให้ฮะนะสิบห้าวาระไม่ซ้ำฮะเหมาะสำหรับนักสะสมหน้าใหม่ๆน้องพี่น้องใหม่ๆที่กำลังอ่ากำลังมองหานะ โอเคไหมฮะก็เฉลี่ยจัดเป็นชุดแบบนี้ถึงสิบห้าวาระท่านผู้ชมฮะอ่ะชุดนี้สิบห้าเหรียญสิบห้าวาระราคาสามร้อยบาทสรุปก็ตกเหมือนขายวาระเดียวสภาพใหม่ท่านผู้ชมก็เหรียญละยี่สิบบาทนะโอเคไหมฮะบางวาระเพียวๆก็เหรียญละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะแต่ว่าช่องปอปาเดินทางสายนี้แล้วปอปาขอเหรียญละยี่สิบบาทสิบห้าเหรียญสิบห้าวาระคูณแล้วก็ตกสามร้อยบาทโอเคเนาะอ่ะ ได้สองพระองค์ไปด้วยสามเหรียญด้านอ่ะฝั่งนู้นสองเหรียญแล้วก็สภาพใหม่ไม่ผ่านการใช้งานอันนี้ผ่านการใช้งานบ้างอันนี้อ่ะนี้ไม่ผ่านการใช้งานอันนี้อ่าไม่ผ่านการใช้งานโอเคไหมฮะ เนี่ยอีกไม่ผ่านการใช้งานก็คือได้ผ่านการใช้งานไปประมาณไม่กี่เหรียญเองท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะอ่ะหลังจากนั้นนะท่านผู้ชมฮะเรามาดูฮะ นี่คือเรือลำเล็กหนึ่งเหรียญตรงนี้มีสองลำเล็กๆอยู่ที่ท่าน้ำแล้วก็อ่ะเห็นไหมท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะ อันนี้ให้เด็กๆหามาให้ท่านผู้ชมฮะคือปะปะอะไรดีเอ่ยคือ หลายคนคงงงว่าเด็กๆก็คือท่านผู้ชมฮะปอปานำเหรียญมาแล้วก็ให้เด็กๆมาคัดแยกให้แล้วก็เอาเอามาให้ปอปาปอปาก็แบ่งแบ่งเงินเด็กไปประมาณนั้นดีไหมฮะปอปาทำให้ลูกหลานตัวเล็กๆอยากมีงานทำแล้วก็ฝึกสอนไปด้วยฉะนั้นเรือลำเล็กแบบนี้ปอปาไม่รับนะฮะนะแต่ปอปา จำเป็นต้องเอามาขายนะเผื่อมีนักสะสมอยากได้เอาเรือลำเล็กสิบห้าบาทท่านผู้ชมฮะนะสิบห้าบาท โอเคไหมอ่ะใครอยากได้เหรียญละสิบห้าบาทอ่ะหลังจากนั้นฮะเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ด้านบนสุดอย่างงงนะฮะด้านบนสุดเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ หาง่ายผลิตเยอะปีสามสิบเอ็ดหายากผลิตน้อยกว่ากันหลายเท่าตัว ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ผ่านการใช้งานเจ็ดสิบบาทฮะเจ็ดสิบบาท เรามากันตามสภาพท่านผู้ชมฮะไม่ใช่เหลือแค่ความนิยมตามสภาพด้วยนิยมแยกไปก่อนเพราะสองเหรียญนี้เป็นสภาพผ่านการใช้งานนะเขาไม่ค่อยจะสวยเอาบอกกันตรงๆเลยก็ประมาณเนี้ยดูเอานะเนี่ยเห็นไหมฮะ สองเหรียญนี้คุณภาพต่างกันอันนี้ยังมีความละเอียดเนื้อละเอียดของเหรียญอยู่ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้เอาไปเลยฮะห้าสิบบาท นะห้าสิบบาทคุดเก้าเหลี่ยมแต่มาเหรียญนี้ปะปาขอเจ็ดสิบบาทแล้วกันนะโอเคไหมฮะอ่ะเดี๋ยวพลิกด้านหน้าให้ดูนะปะปาไม่ค่อยจะจับเหรียญนะท่านผู้ชมฮะพอปะปาถือกล้องมันอ่าก็ไม่ถนัดแล้วก็เชื่อว่านักสะสมเนี่ยปะปาทำรายการวางเหรียญแบบนี้มาปีนึงแล้วก็คงจะเข้าใจปะปาเนาะเห็นไหมฮะอ่ะเขาสวยกว่ากันเนาะ อ่ะอันนี้จะกร่อนนิดนึงเห็นไหมผิวอันนี้เขาไม่กร่อนโอเคเนาะอ่ะห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทโอเคไหมฮะหลังจากนั้นเรามาดูฮะเหรียญ สวยฮะสีสีสวยเลยทีเดียวท่านผู้ชมฮะสีสวยนี่ไม่ใช่ล้างมานะนี่แหละท่านผู้ชมสีเดิมๆเขาสภาพเดิมๆเขาอ่ะเห็นไหมฮะกรมศิลปากรสองเหรียญแล้วก็นี่เป็นของใครเอ่ยท่านผู้ชมฮะพระพี่นางเธอหรือเปล่าประมาณนั้นอ่ะเนี่ยสวยเลย เมื่อก่อนโน้นร้อยร้อยกว่าวันนี้อ่ะ ห้าสิบบาทฮะเหรียญละห้าสิบบาทปกตินี่เป็นร้อยท่านผู้ชมฮะนะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะอาจจะเป็นแบบ อาจจะเป็นเก็บเก่าเก่าเก็บก็ว่ากันไปแต่ดูผิวแล้วไม่ได้ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมนะดูยังไงถ้าคนดูเป็นก็ไม่ผ่านหรอกนะโอเคไหมเหรียญละห้าสิบบาท หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะจบจากตรงเหรียญละห้าสิบบาทเรามาดูเหรียญละ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทฮะท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญที่ได้รับความนิยมที่สุดอย่างที่เรารู้กันสิบบาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรกสองเหรียญนี้เป็นวาระเดียวกันแต่สภาพไม่เหมือนกันอย่างนี้อ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เรานำไปไปขัดไปถูไปล้างเองท่านผู้ชมฮะเนาะ <laughs> หนึ่งร้อยสี่สิบบาท เหรียญนี้ สองร้อยบาทนะถ้าสวยสุดๆแน่นอนฮะสองร้อยสี่ สองร้อยห้าโอเคไหม จำได้เนาะอ่ะป้าปาจะขอวิ่งยาวเลยนะฮะเออมาดูแถวนี้ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญสิบบาท สองสีหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเหรียญละยี่สิบบาทอ่ะดึงภาพมุมกว้างเราจะมีกันอยู่ประมาณสักเกือบสามสิบเหรียญอ่ะใครอยากได้ฮะเหรียญละยี่สิบบาทอนาคตเดี๋ยวก็จะพบเจอได้ยากท่านผู้ชมฮะนะแต่ว่าก็คงจะจะพอพบเจอได้อยู่เพราะจำนวนการผลิตเขาเกือบสิบล้านเหรียญแต่ว่าเวลามาทำคลิปกันบ่อยๆนะเหรียญนี้เขาก็จะถูกเก็บฮะเหรียญไหนที่โดนทำคลิปบ่อยๆนะเขาก็จะถูกเก็บจากนักสะสมที่อยู่ทางบ้านอ่ะโอเคเนาะก็ประมาณนั้นใครใครเห็นก็เก็บได้แต่ว่าใครที่อยากขายก็ลองลองติดต่อมานะฮะเนาะ จบนะท่านผู้ชมฮะจบจากเหรียญสิบบาทปีสี่สิบเรามาดูด้านล่างตรงนี้ฮะนี่คือ แปดอันดับหายากที่ปะปาเคยจัดวันนี้เรามีกันมาแค่ชุดเดียวท่านผู้ชมฮะนะมีกันมาชุดเดียวเริ่มจากปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สามสิบสี่ สี่สิบสาม ห้าสิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบสี่แล้วก็สี่สิบ อือหือกั้นหายใจท่านผู้ชมฮะชุดนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะมีกันอยู่ชุดเดียวเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะนะถึงแม้ว่าจะเป็นวงการไม่กว้างนักแต่ว่าอืมช่องประปานี่ถูกทาบทามกันบ่อยนะอ่ะก็ลองดูว่าชุดละสามร้อยห้าสิบบาทมีกันอยู่ชุดเดียวท่านผู้ชมฮะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวจะลืมว่าปปาขอมาตรงนี้นิดหนึ่งฮะท่านผู้ชมฮะ นี่เมาส์สีขาวทั้งหมดปปาจะเลื่อนภาพลงมาฮะเป็นเหรียญ พระเศียรเอียงน้อยเอียงน้อยมากๆซึ่งเอียงระดับนี้ปปาไม่ได้ประกาศรับซื้อนะต้ององศาไกลกว่านี้เอียงกว่านี้ถึงที่ประกาศปปาประกาศรับไปล่าสุดนี้นะพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรตรงพระเศียรสลับนั่นท่านผู้ชมฮะนะถ้าเอียงระดับนี้ปปาไม่รับซื้อดูให้ดีนะแต่ปปามีมาวางแบ่งปันเพราะว่าปปากำลังสอนลูกสอนหลานให้มีให้รู้จักมีรายได้จากช่องของปปาอ่ะเฉพาะเมาส์ขาวนะฮะอันนี้เอียงเอียงไปด้านหนึ่งฝั่งนี้ก็เอียงไปด้านหนึ่งเห็นไหมฮะอ่ะปปาขายให้ฮะเอียงระดับนี้ นะ เหรียญละสิบบาทฮะ นะเหรียญละสิบบาท คือเอียงระดับนี้ปปาไม่รับนะฮะใครที่จะส่งพระเศียรเอียงมาตรวจสอบนะอ่ะสังเกตดูอ่ะเอียงแบบนี้ปปาไม่รับนะฮะภาพอาจจะมืดนิดนึงเนี่ยท่านผู้ชมฮะระดับนี้ยังไม่รับนะฮะเพราะปปาเนี่ยปปาก็จะแบ่งปันออกราคาสิบบาทเอียงกว่านี้หน่อยก็สิบห้าบาทฉะนั้นระดับเนี้ย เราซื้อขายกันไม่ได้นะฮะแต่ปปาก็ต้องทำอ่าต้องต้องรู้นิดนึงว่าปปาเป็นเจ้าของช่องแล้วเอียงระดับเนี้ยปปาลองเอามาวางดูนะ โอเคนะปปาให้ให้เด็กๆลูกหลานนั้นนั้นอยากให้มีรายได้เอาจบตรงนั้นเลยดีกว่าเนาะก็คือเหรียญละสิบบาทเอาไปเลยฮะถ้าเอียงกว่านี้ราคาก็สูงกว่านี้เนาะเอาเอียงเล็กน้อยเหรียญละสิบบาทหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูเอียงต้นตำนานที่บอกว่าราคาสูงกันนี่คือ เหรียญกาญจนาภิเษกปปาเขาจับเหรียญนี้นะฮะเนี่ยท่านผู้ชมฮะอันนี้ด้านก้อยก็ตั้งตรงเห็นไหมฮะปปาใส่เมาส์เพื่ออยากจะให้ท่านดูองศา พลิกมาปื๊ดอ่ะเอียงแบบนี้ปกติเขาจะตั้งตรงใช่ไหมฮะเขาจะไปทิศทางเดียวกันด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เฉพาะเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมฮะ โดยเฉพาะกาญจนาตั้งไปทิศทางเดียวกันทางด้านก้อยและด้านหัวแต่นี่ก็เอียงออกท่านผู้ชมเห็นไหมเอียงระดับ สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆเนี่ยอ่ะ น่าจะเกือบโน่นแหละท่านผู้ชมอ่ะ บ่ายโมงกว่า สิบสามนาฬิกากับสิบสี่นาฬิการ่วมสิบสี่นาฬิกาอ่ะเหรียญนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอเคไหมฮะ อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท พระเศียร เอียงโอเคฮะนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกาญจนาเหรียญเอียง เอียงด้านบนหาพบเจออย่างได้ง่ายเหรียญละสิบบาทเอียงเล็กน้อยโอเคนะฮะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ น่าเสียดายมากเลยท่านผู้ชมฮะนักสะสมส่งมาให้ปะปา อ่ะเดี๋ยวปะปาดึงภาพนี้ก่อนนะฮะทั้งสองเหรียญนี้เป็นเหรียญ รอห้าตราแผ่นดินนะท่านผู้ชมอ่ะเหรียญนี้เดี๋ยวปะปายกให้ดูเวลาไปไกลแล้วนี่คือเหรียญรอห้าตราแผ่นดินแบบอ่าโดนเจาะรูมาที่ปะปาเคยเปิดกล่องทำคลิปไปนะเหรียญเจาะรูเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะรอห้าตราแผ่นดินเป็นเหรียญผ่านใช้งานอ่ะปะปาพลิกให้ดูประมาณนี้นะฮะสภาพเขายังสวยน่าเสียดายมากท่านผู้ชมฮะโดนเจาะรูมาแต่ว่ายังมีข้อดีก็คือเขาเป็นปีที่มีรศฮะเหรียญนี้เป็นปีรศหนึ่งสองสอง ใครอยากได้ฮะเจาะรูมาแต่รศหนึ่งสองสองสภาพก็ประมาณนี้นะฮะแต่เราก็ยังเห็นความคมชัดกันบ้างสำหรับรูปลักษณ์ของเหรียญทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าอ่ะเห็นไหมท่านผู้ชมฮะโดนเจาะรูมาเนาะ โอเคไหมฮะเหรียญนี้ สวยมากท่านผู้ชมว่าเครื่องราชยังมองเห็นอยู่เลยเนาะอ่ะสามร้อยบาทฮะนะสามร้อยบาทโอเคไหมฮะ ปะป๋าวางแล้วนะปะป๋าจะดูเหรียญใหม่แต่เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะไม่มีรอสอแต่สภาพเขาสวยเขาไม่ค่อยมีตำหนิเพราะเหรียญนี้ไม่ได้เจาะรูมาอ่ะใครอยากได้ฮะที่จริงปะป๋าจะปล่อยออกเจ็ดร้อย แต่วันนี้ฮะใจสั่งมาบอกหกร้อยห้าสิบพอฮะ ใจสั่งมาบอกขอหกร้อยห้าสิบสภาพสวยอยู่ท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะเนี่ยอ่ะ อ่ะเห็นไหมฮะ เอาประมาณนี้ใครอยากได้ดึงภาพกว้างสูงดีกว่าเห็นคมชัดกว่าถ้ามาใกล้ๆก็ไม่ค่อยชัดท่านผู้ชมฮะ นะดึงภาพอย่างนี้อ่ะหกร้อยห้าสิบฮะ หลังจากนั้นนะท่านผู้ชมฮะ ปีสี่หกก็บอกว่าไม่ยอมแพ้ ตราแผ่นดินอ่ะใครอยากได้เหรียญนี้ใครอยากได้ หกร้อยห้าสิบฮะคมชัดเหมือนกันดูเอานะฮะท่านผู้ชมฮะขนาดกล้องเนี่ยมีพิกเซลที่ละเอียดสุดแล้วท่านผู้ชมฮะอ่ะดูนะเหรียญนี้สภาพดูนะฮะ คือมีตำหนิไหมมีแน่นอนแต่ตำหนิน้อยมากเนื้อเหรียญยังละเอียดอยู่ท่านผู้ชมฮะโดยปกติเราจะเห็นเนี่ยว่ามีรอยขนแมวมีขีดมีข่วนกันทั้งหน้าทั้งหลังนะท่านผู้ชมฮะขอบเขิบก็จะไม่สวยจะมีรอยบิ่นแต่เหรียญนี้รายละเอียดของเนื้อเหรียญยังละเอียดดีอยู่อ่ะเหรียญนี้ก็หกร้อยห้าสิบฮะ หกร้อยห้าสิบเรามีกันอยู่หนึ่งคู่ก็คือเหรียญอ่าเหรียญรอห้าตราแผ่นดินโอเคเนาะแบบไม่มีรอสอหกร้อยห้าสิบแล้วก็เหรียญห้าบาทปีสี่หกสภาพสวยหกร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันโอเคเนาะ จบละรายการวันนี้ปอปามาขายเหรียญตรงกับวันที่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้า ร้อยหกสิบห้า อี พี ที่สี่สิบ ก็ได้สิ้นสุดลงละเดี๋ยว ฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยเนาะผ่านมาหลายนาทีและเดี๋ยวปอปาจะขออายุติการ ออกอากาศทำคลิปวิดีโอแค่นี้ก่อนใครดูไม่ทันก็ไลน์รีกลับไปดูบ่อยๆหลายๆรอบนะแล้วก็ไลน์เข้าไปทักทายพูดคุยถามไถ่ซื้อขายเหรียญกับน้องแอดมินฮะฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านฮะรักทุกคนคิดถึงนับถือทุกคนสวัสดีครับ